อะไรอะไร อย่าโวยนั่งดีๆนั่งลง นั่งลงดีๆรู้แล้วว่าอยากกินนั่งลงดีๆก่อน ดีๆนั่งลงรอก่อนรอนะ รอนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเสียงโทรศัพท์ป๊า รอเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหม เออ เอาอีกไหม เอาอีกเปล่า เอาไหม เอาเหรอ เอาเหรอ เอาไหม ตอบสิตอบแม่ดิเอาไหม เอาไหม ปีนเลย ไปนั่งรออย่าขึ้นมา อ่ะ นี่ เดี๋ยวเบรกก่อนหลายชิ้นนะไม่ได้อ่ะหยุด ไปนั่งรอดีๆนะนั่งรอดีๆนะ เอาไปสิอยากรู้อยากเห็นนะอ้าว
อ้าว
แล้วไปทำอะไรชามอ่ะ
เอามาแลกเหรออ่ะ
เอาไป
นะ
เนี่ยแล้วจะไม่ให้แม่โอล่ามชามได้ไง
เอาให้แม่ดิเอาเลย เอาเลย เอาเลยมานี่ มานี่มานี่มานี่มามานี่มา มานี่มาเอามานี่เอามานี่ มา
ชามให้ป๊าก่อน กลัวกลัว
เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้านี้ไป เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
กลัวล้อเหรอ
พอเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
ล่ามล่ามเลยล่ามชามเลย
พังเดี๋ยวพัง
เก็บแล้ว
เก็บเดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังแล้วจะกินอะไรฮะเดี๋ยวพังแล้วจะกินอะไรข้าวฮะ
สงสัยสงสัยอ่ะถือมาให้แม่ดูดิมันอะไรน่ะ
เอามาแม่ดูดิเอามาเอามาเอามา
เอาหมีเลยแลกขนม นั่งลง นั่งลงสิ ไม่ต้องยื่นเข้ามานั่งรอแน่แน่ ไม่ต้องยื่นเข้ามาขนาดนั้น รอ บอไม่เอา ปีนขึ้นมาก็อดนะอ่ะอ่ะอ่ะ อืม อืม ไป
แม่เอาให้แม่ไปนู่นเลยไปนู่นเลยเอาไปแม่เลย
ฉีด
นะ
มันเปลอะหรือเปล่า เอาเอาเอา เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย ข้ามไปข้ามไปให้แม่เอาไปให้แม่เร็ว เอาไปให้แม่ก่อนนั่นน่ะเอานั่นไปให้แม่ เออเอาไปให้แม่ข้าไป ข้าไปให้แม่เลยแรงหนง แรงหนงแรงหนงแรงหนงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันตัวแล้วเว้ยพันตัวแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัว
เอามาทำอะไร เอาตาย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 เอาแล้วเอาแล้ว มันเดินได้อ่ะเอาทำไงอ่ะ
เดี๋ยวจะเจองูงับใหญ่เลย
เว้ยโอ้ย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาวิ่ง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 ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้โห
แม่ที่แม่เปียกตรงนี้เปียกไปนู้น
เอาขอเอาวางพอนั่งลง นั่งลงรอ นี่แล้วเดี๋ยวไปคืนป้านะ อ่ะ นี่เอาไปคืนป้าอ่ะเอาไปคืนป้าเอาไปให้ป้าเลยเอาไปคืนป้า ไปเลยไปคืนป้า เอาไปคืนป้าให้ป้ารับเออเอาไปคืน
มาเดี๋ยว
เอาไปคืนป้าอ่ะมาหาแม่กลับมาหาแม่
หาแม่ไปหาแม่
มาแล้วมารางวัล
ไม่เอาแล้วเก็บ
มากลับมาหาแม่มารางวัลเออนั่งลงนั่งลงนั่งลงเก่งมากเก่งมากเก่งมากเออเก่งมากเก่งมากเก่งมากเอาไป2 ชิ้นอ่ะพอพอ พอนะ ไปได้ไปแล้วรางวัลน่ะ เอามาอีกทำไมไม่ใช่ เอาไปเก็บเลยเอาไปคืนป้าเอาไปคืนป้า พาเพื่อนเราไปคืนป้าก่อน ไม่เอาไม่เอาไปคืนป้าให้ป้าทิ้งก่อนไป น่ะไปขโมยข้ามมาอีกน่ะน่ะ ไม่เอาเอาไปคืนเอาไปคืนป้าก่อนไปเอาคืนป้าก่อนเอาไปคืนป้าป้ารับของลูกแล้วก็เอามานี่มา
ไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่
มานี่มานี่
พอ
พอป้าเก็บแล้วมา พอนั่งลงนั่งลงรอข้างล่างถอยลงไปถอยลงนั่งลงเออ ปากนี่สั่นเคี้ยวก่อนค่อยๆเคี้ยว อ่ะพออย่าท้องอืด